ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับกระผมนะครับ MistFox นะครับ วันนี้เราจะมา review เกม indie นะครับ เพิ่งจะเปิดตัว demo นะครับ เมื่อวันที่ 8 ตุลานี้เองนะครับผม ในชื่อเกมที่ชื่อว่า Coffee Noir นะครับผม พัฒนาโดยทีมโดจินะครับ แล้วก็ Naos Software นะครับผม ซึ่งมีแผนที่จะจำหน่ายในปลายปีนี้นะครับ ในปี 63 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป review เกมกันเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับกระผมนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับของ Coffee Noir ตัวนี้เนี่ย เป็นเรื่องของชายนะครับที่ชื่อ Arthur Oliver นะครับ เป็นอดีตตำรวจนะครับผม เคยอาศัยอยู่ในนีโอลอนดอนนะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับมานะครับในเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากการถูกลักพาตัวของเพื่อนเขานะครับ ชื่อริชาร์ด เคอร์ซี่นะครับ
Fair enough. I'll help Clarabelle with her business.
ในเกมธีมของตัวนี้เนี่ยเป็นธีมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเกมที่ผสมผสานนะครับ ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับกับ Business Management นะครับผม ในตัว Business Management นะครับก็จะเป็นการจำลองนะครับว่าเราเนี่ยได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟนะครับผม เราก็ต้องมาคอย manage นะครับ คอยจัดการนะครับ เรื่องการ ผลิตเมล็ดกาแฟนะครับ การจัดการร้าน จัดการพนักงาน หรือแม้กระทั่ง ไป negotiate นะครับ ก็คือว่าไปเจรจาการซื้อขายกาแฟนะ
Congratulations on the birth of your daughter.
ครับกับบุคคลต่างๆนะครับเพื่อที่
I hope both the mother and baby are doing well.
จะไม่ให้ ร้านเรานั้นล้มละลาย นะครับ ผม
Ah, thank you, thank you.
ส่วน
Both in good health and so similar. I tell you, they look like sisters. It's amazing how a person passes on their genes and then watches as they live their own life.
Seems you're enjoying your new role.
Not at first, but it's getting better and better. Despite my super condition, <laughs> I'm not as young as I was, and the little one demands so much attention, just like our business. Let's get down to it, shall we? Really, Mr. Oliver? You want to waste your time on all that marketing jargon? It doesn't impress me at all. <laughs>
Fair enough. My mistake. I wanted to impress you with my professionalism, but I guess it came over a little stiff.
Fair enough. For me, the most important things in business are sincerity, openness, respect, and understanding. When someone fakes it, they put on a mask and the atmosphere is ruined. We're a similar age, we speak the same language, we can reach an understanding.
Businessman.
การ สไตล์การเล่า
He welcomed me like an old friend and let
เรื่องของเกมนี้นะครับ เป็นสไตล์
clients were supposed to see signs of Joseph's education memory.
comic นะ ครับผมก็คือว่าจะเป็นการไล่เป็นกรอบๆ ไป
He'd played this scene out hundreds of times.
เรื่อยๆนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็คลาสสิ กดีนะฮะ
Joseph chuckled. Another.
And lifted the
ในส่วนทางด้าน สืบสวนสอบสวนนะครับ ตัวนี้เนี่ย dialogue แล้วก็ choice ที่เราเลือกเนี่ย มีผลต่อการที่เราจะได้รับข้อมูลหรือมี ดีลอะไรที่เราจะต้องไปขายพวกเมล็ดกาแฟนะครับ กับ client ต่างๆนะครับ มากเป็นพิเศษเลยนะครับผม โดยมันจะมีเกจที่แบบบอกว่าบอกความ
Well,
พึงพอใจ
definitely our quality, which we have to persuade our suppliers.
ของลูกค้าคนนั้นๆด้วยนะครับ ถ้า เกิดเรา
They're very
I
ทำให้ลูกค้าไม่
distrustful.
understand you.
พอใจเนี่ ยเขา
When I started out,
อาจจะ ไม่คุยดีลกับเรา
someone believed in me and trusted me too.
ต่อนะ ครับผมแล้วเราก็ ต้อง
Maybe that will happen here too if you can offer me a better deal.
เลือกดี ลให้ดีนะครับว่าเราเนี่ย จะขาย เมล็ดกาแฟให้กับคนคนนี้เนี่ยในราคาเท่าไหร่นะฮะ
Let's start with cutting the delivery charges. They're the easiest thing to resign from to cost the value of the contract by
เพราะ ว่าถ้าไม่งั้นเนี่ ยเกมมันก็จะจบเพราะว่าเราล้มละลายนะครับ
this much.
You don't live here, Mr. Oliver. You don't have to like it.
Going bankrupt with the company means the end of the investigation.
ในส่วนตรงนี้เนี่ย ใน ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย
Where the hell is that sly dog working?
ผม ค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะว่ามัน
Whose toe did he step on?
จะไม่ได้เน้น
Did he willingly abandon his daughter and Neo London for good?
ใน เชิงที่แบบ ว่าเป็นเกมที่ จะเน้นสืบสวนสอบสวนอย่างเดียว
Is it one of those cases where the truth is hidden and tangled in decades-old webs, spined by guilt, hate, money, and broken promises, or badly ended friendships?
มันให้อารมณ์ที่ เราต้องมาฝึกจัดการ ร้านของตัวเองด้วยนะครับ
No matter the odds, even if it means talking to every damn coffee businessman in London, I'm going to find the truth. I'll find your husband, Cass. That's the first thing on my wish list.
สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับกระผมนะครับ MistFox นะครับผมและในคราวหน้านะครับเราจะมา review เกม indie เกมอันไหนต่อนะครับผมก็สามารถติดตามกันได้หรือว่าใครมีคอมเมนต์นะครับอยากจะให้ review เกมไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ